อ่าสวัสดีครับพี่น้องไปสุขุทุกคนครับมื้อนี้ จัดเต็มครับมื้อนี้ เมี่ยงปลาเผาครับปลาเนี่ยว่ามันปลาธรรมดาครับปลาซาบะครับเผาเอาครับ ทั้งหอยแครงขนมเส้น ผักบักหลายเลยครับมื้อนี้ จัดเต็มครับก็มีพื้นที่ครับ นะ ห่อครับพี่น้องห่อห่อกินเมี่ยงนะครับมันจิ้มมีสองแบบครับ นี่ จิ้มถั่วครับ แล้วก็นี่สำหรับผมครับ ผมมักแจ่วขมครับแจ่วเพียผมขมครับพี่น้องครับแจ่วอย่างเดียวครับพี่น้องอ่ะเสียของแม่โอ้
จัดจัดจัด
ก่อนอื่นก็ต้อง <coughs> ลืมมามีนี่พอครับ โอ้มันหลายอย่างครับมันว่างบ่ทั่วถึง <laughs> มันว่างบ่ทั่วถึงนะ เอามาเสียเนาะ พื้นที่จำกัด นะก่อนอื่นครับ จงว่า ที่ท้ายฉากนั่งนั่งพื้นพร้อมนะครับพี่น้องคือสิว่าไหวนะ เอา enjoy ครับพี่น้อง มาเดี๋ยวเอาไหม
จัดจัด
ห่อผักเด้อพี่น้อง ขออนุญาตนี่ครับต้องห่อ ห่อพี่น้องมันจะค่ำ
ไปสอน
เออส่วนกำลังลืมมาแล้ว นี่ครับ ห่อห่อเมี่ยงเมี่ยงมาเนี่ย มือเขาไปยังเด้อ
อืมเดี๋ยว
สาสาธยายก่อน จะค่ำก่อน นี่ครับโอ้ค่ำมากันเนี่ย หอมกับนี่ครับหอม จัดเต็มได้หมด หอมพัน แล้วก็หมูครับพี่น้อง โอ้มันหลายอย่างเนาะหมูหมูหมู
อืด
ปึ๊บน้ำจิ้มมาเลย น้ำจิ้ม ลองจิ้มถั่วกัน จิ้มถั่วครับอืม
สมขึ้นเลย
โอ้ คำใหญ่มา
อืม
เหมือนปลาคำใหญ่ปะเนี่ย
ทำข้าวบักตูม อืม
อืม อืม อืม หอมมากเลย
เอาจาน อืด ผมจะหนาซ่าจานเลย ผมแห้งนึง
น้องหมู
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หอมป้อมครับหอมป้อม
อ้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
หอมป้อมเกาหลี เรื่องหอมป้อมครับ อืม
สุดสุด
โอ้หอมนะจานเนี่ย วัดตัวนี้ อืม คุย เจ้าหน่อย สุดยอดครับสุดยอด
อืม
อ๋อ
เมนูนี่ หลายอย่างครับ จากห่อ
เมนูเพื่อสุขภาพ
ห่อจะค่ำครับยัง
หืม พอเดี๋ยว
อ่าห่อ
ได้เดี๋ยว
ห่อจะค่ำด้วย
ขยับหอคำบรรยายนะครับเด้อ อู้โตโต คำน้อยๆน่ารักน่ารัก
ห่อไก่กัน
เดี๋ยวใจเย็นจังเอาแบ่งกันเอาแบ่งเอาแบ่งกันนอก มันหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย
เออ หลายอย่าง
เราจะใส่หอยใส่ปลาหอยไปหาเมื่อวานเลยครับหอยเนี่ย
อืม หอยง่วงหมู่บ้านเนี่ยเนาะ
แมนใส่ปลาใส่หมู
ไป ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อหอยเกาหลีง่วงไงอหย่างนี้ อืม
แปะแปะกันนะครับบอฮอหรอครับเนี่ย
อ่าบ่ฮอ
คำตาสวดครับ
โอ้
อืม
แซ่บอยู่ดอกแซ่บอยู่ดอก
อืม เธอเบิดครับม่วนตามเอา
อืม คือคือคืออยู่คืออยู่ อื้อหือ คือน้ำลายตาข่อยแล้วบัด <laughs>
Healthy ครับเมนู healthy
เฮลตี้เฮลตี้ เอาไปกินน้ำแหน่
อืม
ถ้ากล่องกินน้ำแหน่เอา
เอามา เป็นไงครับ
มาบัดนี้ห่อบัดนี้ห่อ ผมก็สิใส่นี่เด้อนี่
ปื๊ด
ใส่ปลา
อืม
ใส่ปลาใส่หมู
ครับผม
ใส่หอม ใส่หอย
อืม
โอ้กุ้งหอยปูปลาไม่เบิดตัวนี้ กุ้งหอยปูปลาหมูเออ ใส่ซอสมาเลย
ปึ๊บ
ห่อปึ๊บ ขนมขนมเส้น
อ๋อ
จักหน่อยนั่นน่ะมันสิบ่ครบ
ผมต้องแบ่งครับต้องแบ่ง
เออจักหน่อยเอา
อืม
คำพอประมาณ
อืม
อืม
เมนูเพื่อสุขภาพครับ
อืม เยี่ยมครับหอมมากแบบ
อืม อืม อืม
อืม ใครยังไงวะเนี่ย
เพื่อสุขภาพครับเมนูนี่ โธ่ มาตรฐานจานเอ้ย
อืม